จะเข้ามหาลัยแล้ว ต้องไปเรียนพิเศษเพิ่ม
ไปด้วย
ไป open house
เฮ้ย ไปด้วย
ติวฟิสิกส์
ไป
เคมี
เฮ้ย ไป
ชีวะ
เฮ้ย ไปด้วยดิ
ไทยคณิตวิทย์สังคม
ไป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  ไปหมดเลย
แกจะติวตามเราทำไม แกอยากเข้าฮอกวอตส์เหมือนเราเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะเข้า BBA Inter
เอ้า BBA Inter แค่ใช้คะแนน IELTS กับ SAT ก็เข้าได้แล้ว แกจะติวหลายตัวเสียเวลาไปเพื่ออะไร ทำไมไม่ทักไปปรึกษาพี่ๆ EngforEdu ล่ะ
กับคอร์สที่จะพาเข้ามหาลัยอินเตอร์อย่างคอร์ส IELTS หรือ GED และอีกหลายหลักสูตร คอร์สออนไลน์ไม่มีวันหมดอายุ มีเนื้อหาอัปเดตทุกปีมาดูซ้ำได้เรื่อยๆ เรียนกับทีมติวเตอร์จบตรงสายจากจุฬา แล้วก็ถ้าสอบได้มากกว่า Band 7 คืนค่าเรียน 50% ทันที
ไปก่อนนะ อาจารย์มากรเการอเอกสารกู้กยศอยู่